สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Ground to Sky กับพี่ฟ้าใสนะคะ ตอนนี้พี่ฟ้าอยู่ที่ Coffee War สามร้อย สามสิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมเครื่องบินด้านในกันนะคะ มีสองด้าน เดี๋ยวไปซื้อตั๋วก่อนนะคะ ค่าที่จอดรถอยู่ที่คันละ สามสิบ บาท จอดได้ทั้งวัน ตั๋ว หนึ่งร้อย บาท สามารถแลกเครื่องดื่มได้นะคะ หนึ่งร้อย บาทต่อหนึ่งท่านค่ะ ตอนนี้พี่ฟ้าก็กำลังจะเลือกเมนูเครื่องดื่มนะคะ signature ของที่นี่จะเป็น Coffee War นะคะ แต่ว่าพี่ฟ้าทานกาแฟมาแล้วสองแก้ว แล้วก็อากาศร้อนก็เลยคงจะเอาเป็นมะนาวโซดานะคะ ได้ boarding pass มาแล้วนะคะ ไว้แลกเครื่องดื่ม นี่คือ boarding pass ไว้แลกเครื่องดื่มนะคะ นี่จะเป็นเครื่องบิน Airbus สามสามศูนย์ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะคะ โซน First Class นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น compartment ที่ไว้เก็บอาหารนะคะ ซึ่งลูกเรือก็จะไว้อาหารตรงนี้ แล้วถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นเครื่องบินลำจริงๆ ตรงช่วงนี้จะมีไมโครเวฟอุ่นได้ สามารถติดตามรายละเอียดในช่องเพิ่มได้นะคะ พี่ฟ้าเคยทำแล้วเนาะ อาหารเก็บไว้ในนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้มีน้ำเปล่า ถ้าเกิดอุปกรณ์เขาครบเราก็จะเห็นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น exit door นะคะ ซึ่งในคลิปเก่าๆของพี่ฟ้าก็มี แล้วก็นี่เป็นห้องน้ำต่อไปเราไปดูโซน Business Class กันนะคะ อันนี้นั่งรอเครื่องดื่มตรงนี้ใช่ไหมคะ นั่งได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเดี๋ยวเรียกยังไงอะคะ ก็คือถ้าเกิดลูกค้าอยู่นู่นก็รอตรงนู้น ก็เดินเรียกได้ หรือว่าเรียกออกไมค์อะคะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ต่อไปมาดูโซน Economy Class หรือว่าชั้นประหยัดกันนะคะ นั่งรอเครื่องดื่ม ซึ่งเมื่อสักครู่ถามเขาแล้ว เขาบอกว่าเขาจะประกาศออกใหม่นะคะ เราก็สามารถหาที่นั่งนั่งรอได้ค่ะ วันนี้น่าเสียดายนิดนึงค่ะ ที่เราไปเครื่องบินอีกสองลำไม่ได้นะคะ เพราะว่าวันนี้ปิดค่ะ วันนี้เปิดบริการแค่เครื่องเดียว แต่เครื่องนี้ก็ครบเลย มีทั้ง เอ่อโซนของห้องกัปตันที่เรากำลังจะเข้าไปดู มีโซน first class business class แล้วก็ชั้นประหยัดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูกัน อันนี้เป็นเครื่องบินส่วนตัวนะคะ ยู เอส Air Force ค่ะ นี่เป็นประตูที่พี่ฟ้าเคยเปิดนะคะ ถ้าเป็นเครื่องบิน Airbus เราต้องดึงงัดขึ้นนะคะ แต่ถ้าเป็น Boeing เราต้องหมุนนี่ อันนี้ดึงขึ้น งัดขึ้นแล้วก็ใช้แรงนิดนึง แล้วก็ตรงนี้สาธิตนิดนึงก็ได้ค่ะ ถ้าเป็น Ground staff นะคะ เราจะต้องเคาะและให้สัญญาณให้คนข้างในพร้อมเปิด ซึ่งก็แล้วแต่การตกลงของแต่ละสายการบินว่าจะให้ ground เปิดหรือแอร์เปิด เวลาเปิดก็ถ้าเป็น ground ก็งัดตรงนี้ขึ้นนะคะ นี่ ตรงนี้มันจะกดลงไปได้ กดลงเสร็จแล้วก็งัดแล้วก็ดันขึ้นนะคะ แต่ถ้าบางสายการบินให้ลูกเรือเปิด ลูกเรือก็ต้องเปิดตรงนี้ จะเป็นช่องเดียวกัน แล้วก็เวลาที่เราให้สัญญาณ ถ้า ground โอเคให้สัญญาณแล้ว ถ้าลูกเรือโอเค ลูกเรือก็ทำแนวขึ้นไป แต่ถ้าไม่โอเคก็อย่างนี้นะคะ อ่า ถ้าโอเคก็คือลูกเรือประกาศว่าโอเคแบบนี้ ถ้าไม่โอเคก็คือแบบนี้ แล้วถ้าเป็น Cabin Pressure ขึ้นตรงนี้ ทั้ง ground และลูกเรือห้ามเปิดเครื่องบินนะคะ แสดงว่าข้างในยังไม่อนุญาตค่ะ ถ้าเกิดว่าขึ้นสีแดงตืดตืดตืดระบบ Operation ข้างในยังไม่อนุญาตให้เปิดเครื่องบินได้นะคะ คลิปคราวที่แล้วที่เป็นเรื่องของ Ground staff ที่พี่ฟ้าบอกว่าถ้าเกิดว่าเรานั่งที่หน้าต่างเราควรต้องช่วยมอง เพราะว่าเห็นไหมคะน้องๆ จริงๆแล้วเครื่องบินสามารถเปิดปิดได้ แล้วก็มี engine หรือว่ามีเครื่องยนต์ข้างใน ถ้ามีนกเข้าไปติด หรือมีไฟติด เราควรต้องช่วยลูกเรือมองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับเข้าไปข้างในกัน เราจะพาไปดูห้อง cockpit หรือว่าห้องนักบินนะคะจริงๆ Airbus สามสามศูนย์ ที่นั่งจะเป็น สอง สี่ สอง แต่วันนี้เขา adapt เอาที่นั่งอื่นมาปรับ ก็เลยไม่ได้เป็นไปตาม Cabin Plan นะคะสำหรับเครื่องดื่มตรงนี้ใช้เราชนะ เราเที่ยวด้วยกัน แล้วก็คนละครึ่งได้นะคะ ตอนนี้พี่ฟ้ากำลังรอต่อคิวเข้าห้องเครื่องของกัปตันหรือว่า cockpit อยู่นะคะ อันนี้เป็นร่องรอยการใช้โทรศัพท์ นี่ค่ะ เวลาที่ purser ต้องการติดต่อกับลูกเรือในแต่ละจุดของเครื่องบินจะมีโทรศัพท์อยู่ ก็จะ co กันว่าข้างหลังโอเคไหม แอล หนึ่ง โอเคไหม แอล สอง โอเคไหม กัปตันไม่ต้องเดินไป ถ้ามีอะไรสามารถกดโทรศัพท์หากันบนเครื่องบินได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมของเก็บอาหารเช่นเดียวกัน ถาดอาหารของผู้โดยสาร First Class และ Business Class นะคะ ตรงนี้คือมุมของห้อง cockpit นะคะ แล้วซึ่งจริงๆประตูตรงนี้จะต้องล็อก แล้วก็มีรหัสเข้า สำหรับคนที่ไม่มีหน้าที่ Ground staff หรือว่าลูกเรือที่ไม่มีหน้าที่ไม่สามารถเข้าตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่าความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกท่านก็คืออันดับหนึ่งของเราที่เราจะต้องระวังนะคะ ถ้าเกิดว่าตรงนี้เกิดมีคนมานั่งเล่นแล้วมา switcher ผิดขึ้นมาแล้วก็วันนั้นอาจจะมีปัญหานะคะ สำหรับกัปตันแต่ละท่านก็จะมีการประกาศตรงนี้นะคะ แล้วกัปตันก็จะ take off คนที่นั่งตรงนี้ด้วยก็จะเป็นตำแหน่ง co-pilot นะคะ บางเครื่องก็มีสองท่าน บางเครื่องก็มีสามท่านนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือบรรยากาศ ซึ่งโอ้โห ค่าเรียนเขาก็เป็นล้าน เงินเดือนเขาก็เลยเป็นแสนนะคะ เพราะว่าต้องจำตรงนี้แล้วก็ความรับผิดชอบและความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกท่านอยู่ในมือของกัปตันนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปชมด้านนอกกันต่อชอบ Business กับ First Class ตรงนี้ค่ะ เก็บสัมภาระส่วนตัวได้ เนี่ยค่ะ เก็บได้นะคะ นี่ก็เป็นรีโมทเนาะ ใช้ทีวี ซึ่งพี่ฟ้าก็เคยทำแล้วล่ะ Airbus สามห้าศูนย์ กับ สามสามศูนย์ พี่ฟ้าเคยทำละ ติดตามคลิปอื่นๆดูแล้วกันนะคะ นี่ก็ปรับแอร์ได้ อย่างที่เคยเล่าให้ฟัง
คุณลูกค้าที่ถือตั๋วหมายเลขสี่หมายเลขห้าหมายเลขเจ็ดและสิบสองกรุณามารับเครื่องดื่มที่หน้าเคาน์เตอร์ด้วยค่ะ
เขาเรียกรับเครื่องดื่มนะคะสำหรับที่นั่ง First Class แล้วก็ Business Class ของ Aircraft Type นี้นะคะ ก็จะปรับเอนได้ ซึ่งก็แล้วแต่สายการบินหรือว่าแล้วแต่ Aircraft Type ว่าจะปรับเอนได้กี่องศานะคะ แล้วที่พี่ฟ้าบอกว่า First หรือว่า Business เพราะว่าบางสายการบินก็จัดตรงนี้เป็น First บางสายการบินก็ operate เป็น Business นะคะ แล้วก็ถาดอาหารจะพิเศษกว่า Economy Class นะคะ อยู่ตรงนี้ว้าว ใหญ่มาก ก็ลองดึงดูได้นะคะ แต่ว่าพี่ฟ้าไม่ดึงแล้วกันเนาะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันเก่าจนมันดึงยากหรือเปล่า ดึงไม่ออกนะคะ แล้วก็ตรงนี้กดแล้วก็เปิดได้ ดูซิเป็นอะไร อ่า สามารถวางสัมภาระได้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ ก็มันเก่าจนมองไม่เห็นแล้วค่ะ จริงๆเราจะสามารถเปิดไฟอ่านหนังสือได้ เปิดไฟเรียกลูกเรือได้นะคะ แต่ว่ามันเริ่มรางๆมองไม่เห็นแล้ว ตรงนี้ก็เปิดเก็บสัมภาระนะคะ อืม อ๋อ นี่ค่ะ รีโมทที่จะสามารถเรียกลูกเรือได้นะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการความช่วยเหลือก็กดรูปคนแล้วก็เรียกลูกเรือได้ค่ะ เปิด volume ของทีวีหรือเพลงที่เราฟังได้ ลด volume ได้ เลือก channel ได้ว่าจะฟังอะไรนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มบางเครื่องก็สามารถมีทีวี มีสกรีนเล่นเกมได้นะคะ เป็นรายละเอียดลองกดดูได้ค่ะ ตรงนี้เป็น life vest นะคะ หรือว่าเป็นเสื้อชูชีพค่ะ ที่เขาลูกเรือจะประกาศนะคะ เวลาที่เกิดเครื่องอุบัติเหตุให้เราใส่ แต่เราหวังว่าเราจะไม่ได้ยินประโยคนี้ดีกว่า เปิดมาก็จะมีเสื้อชูชีพ ถ้าเป็นเครื่องบินจริงๆจะมีอยู่ข้างในนะคะ เวลาใส่เตือนนิดนึงค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเดินทางกับเด็ก สัญชาตญาณของพ่อแม่จะห่วงลูกเนาะ ใส่ให้ลูกก่อน จริงๆแล้วเราจะต้องใส่ให้กับผู้ใหญ่ก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ให้เด็กปุ๊บ แล้วตอนนั้นเครื่องบินตกไปในน้ำ เด็กก็ช่วยตัวเองไม่ได้ จริงๆเราต้องเอาชีวิตเราให้มั่นคงก่อน แล้วเราค่อยใส่ให้เด็กนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเดินทางกับเด็ก เราต้อง ใส่ให้ตัวเราเองก่อน แล้วค่อยใส่ให้เด็ก แล้วก็บางไฟล์นะคะ เราจะต้องดูว่าเด็กอะนั่งได้กี่ที่ เพราะว่าเครื่องร่มชูชีพไม่ได้มีให้สำหรับแต่ละไฟไม่เท่ากันว่าเด็กใช้กี่คน บางไฟล์ก็ห้า บางไฟล์ก็สิบ เวลามีเด็กเดินทางจึงต้องแจ้งกับแผนกสำรองที่นั่งก่อนนะคะ ว่ามีเด็กกี่ท่าน ขึ้นเครื่องลำนี้ได้ไหม life vest พอไหมนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับ Ground to Sky พาทัวร์คลิปนี้ได้สาระดีๆ มีประโยชน์ เหมาะสำหรับคนที่อยากทำงานสายการบินและเหมาะสำหรับผู้โดยสารนะคะ ถ้าเกิดว่าโควิดหายแล้วก็ได้บินกันแน่นอน ถ้าเกิดว่าชอบขอสักคนละหนึ่งกำลังใจหน่อยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่ง sub หนึ่งแชร์ค่ะ แชร์เลยค่ะ แล้วพี่ฟ้าจะได้มีกำลังใจไปทำคลิปคาเฟ่เครื่องบินดีๆที่อื่นอีกนะคะ บ๊ายบาย